พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก จดหมายของนักบุญเปาโลมักจะเริ่มต้นด้วยคำทักทาย การระบุตัวตนและพระศาสนาจักรที่ท่านกำลังเขียนถึง แต่ในจดหมายถึงชาวโรม ท่านใช้ถ้อยคำที่แตกต่าง ซึ่งอาจเป็นเพราะท่านไม่เห็นด้วยกับความคิดของคริสตชนชาวยิวบางคน ที่ยังบังคับให้ใช้ข้อกำหนดของธรรมบัญญัติ ซึ่งแสดงถึงความไม่เข้าใจในพระหรรษทานจากความเชื่อ เปาโลจึงเน้นถึงการที่ท่านต้องรับใช้พระเยซูเจ้า และเรียกตนเองเป็นผู้รับใช้ ที่เต็มใจเลือกที่จะรับใช้เจ้านาย ขณะเดียวกันท่านก็ยังใช้ฐานะของผู้ที่ได้เห็นพระเยซูเจ้า ผู้ทรงกลับคืนชีพว่า ท่านคืออัครสาวกที่ถูกเรียกอีกด้วย ด้วยเหตุผลเหล่านี้ท่านจึงมั่นใจว่า ท่านได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติภารกิจพิเศษ ในการนำข่าวดีแห่งพระวรสารไปยังคนต่างชาติ ซึ่งเราคริสตชนทั้งหลายก็ต้องตระหนักในการประกาศข่าวดีด้วยเช่นกัน คริสตชนได้อยู่ภายใต้พระเยซูเจ้า ผู้ทรงเป็นทั้งพระหรรษทานและของประทาน เราจึงต้องมีความรับผิดชอบในการร่วมส่วนกับพระเยซูเจ้า นำผู้คนทุกหนทุกแห่ง มาสู่ความเชื่อและเป็นประชากรศักดิ์สิทธิ์ เพราะนี่คือชีวิตในรูปแบบอันแท้จริงที่สุดที่ควรเป็น เปาโลจึงปรารถนาให้คนทั้งหลายได้รับพระหรรษทานและสันติสุข ที่มีเพียงพระเจ้าและพระบุตรของพระองค์เท่านั้นที่สามารถประทานให้ได้ พระหรรษทานที่พระเจ้าประทานให้เราแต่ละคนนั้น จึงเป็นประสบการณ์ต่างๆที่เราจับต้องได้ถึงความรักของพระเจ้าในชีวิตของทุกคน วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราได้ตอบรับการเรียกของเราในฐานะต่างๆ พร้อมเป็นพยานถึงพระเยซูเจ้าและข่าวดีของพระองค์ ผ่านสถานการณ์ ในชีวิตของเราทุกๆวัน
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น หันชีวาหันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด